เออ สู้มัน
มุมผมมีดักอยู่ใต้ดิน นี่
ผม
หลังกล่องนี้เลย
เออ
เรียบร้อยดิ
ไว้
สวย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ค่ะในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกแล้วครับวันนี้ครับเรามี Art Airsoft Gun มาลุยกันครับซึ่งวันนี้น้องอาร์ตบอกว่าพี่ผมอยากเอา เอส เจ ไปยิงคนแบบนัดเดียวตายอ่าเราจะเป็นคนคุ้มกันมือสไนเปอร์ Art Airsoft Gun ครับผมมาดูกันว่าอาร์ตจะยิงได้กี่ kill ครับอ่ะก่อนจะไปดูลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น พี ซี หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับไม่ใช่
อาเอ๋
ตรงนี้ก็ได้สวยเหมือนกัน
ตรงนี้มี safe อยู่อาร์ตตามมา
ตามอยู่
ไเราให้อาร์ตเปิด safe เดี๋ยวดูอาร์ตได้ของดีเชื่อผม นี่ในห้องนี้ในห้องนี้เข้าไปเลยเข้าไป
ครับผม
ระวังเนี่ยคุ้มกันให้
ผมซื้อการ์ดแดงมาด้วยไม่รู้ห้องมันอยู่ไหน
ห้องข้างบนห้องข้างบนแต่ต้องดูด้วยนะว่ามัน
ได้พี่
drop อะไรต้องดูของด้วยเพราะมันจะมีเรื่องอาวุธที่เปิด
เดี๋ยวดูให้
ข้างล่างเปิด safe แล้วเสียงนี้เสียง safe ล่าง
อืม
safe ไฟฟ้า safe ไฟฟ้า
ผมได้พิมพ์ดีดหนึ่งอัน
อุ้ยใหญ่อยู่นะสีทองอ่ะ
อืมแสนแสนแสนอยู่แสนอยู่
สุดยอด
เออหลักแสนเลย
แต่ เอส เจ แจกไปเป็นล้านแล้วเมื่อเช้า
<laughs> ให้เงินคืนนะ
จะมาเอาคืนดิ
อื้อหืออุ้ย
นี่ไง
เอ้ยกดบอทว่ะ
ลั่นทุ่ง
เสียงอย่าง อย่างลั่น
เสี <laughs> ยงโคตรดังอ่ะบอกเลย
มันโผล่โผล่ มีอีกตัวหนึ่งหน้าประตู
บอทใช่ไหม
โอเค ตาย
เฮ้ยอาร์ตเขาเซียนอยู่แล้วเกมประเภทนี้
อืม
เดี๋ยวอาร์ตวิ่งไปกดกระโดดกระโดดแล้วก็กดวิ่งแล้วกด control มันจะกระโดดนะกระโดดยิง เอาไม่ใช่ <laughs> คนละเกม
พี่อย่าสร้างมาตรฐานไว้ให้ผมเนี่ย
แต่ห้องคลังอาวุธคือห้องนั้นนะอาร์ตนะ นะห้องนั้นนะที่ที่มองไปแต่มันไม่มีไม่มีปืน
ครับผม
drop เลย อาร์ตโอ้ย มันปาควันแล้วมันปาควันเล็งไม่ไม่ให้มองละ
โอเค
เอามุมนี้ถ้ามุมนี้ถ้าอาร์ตเล่น snipe อาร์ตมองได้นะแต่มันก็ก็ก็น่ากลัวอยู่ ปาระเบิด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 
ของผม
มันปามาจากไหนวะ
ข้างล่างล่างห้องห้องกระสุนห้องนี้กด เอ็ม ติ๊กให้ดูห้องนี้ นี่
ครับผม
อ่าข้างล่างเรา
ผมเน็ต
บอทบอทใช่ไหมระเบิด
เน็ตผม
โอเค
เฮ้ยมีคนวิ่งด้านล่าง ใต้ตีนเรา
โอเค
รู้เรื่องพี่
โอเค
ตาย
ตาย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  มันวิ่งไอ้นี่มา มันวิ่งฝ่าอย่างนี้เลย <laughs>
<laughs>
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เฮ้ยเสียงคนวิ่งจากบันไดเสียงคนวิ่งตรงบันได
โอเค
รู้เรื่องพี่
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าผมเปิดหน้าไว้ <laughs> ได้ได้ได้ เดี๋ยวเข้าไปพีคสู้เลย กิน แอล พี ก่อนอ๋อบอทบอท เอ้าเอาบอทวิ่งหนีผมเฉยเลย
ในห้องการ์ดแดงพี่อาร์ต
อืมเซฟกลางยังไม่มีใคร
แต่ว่าแต่ว่า
แต่แต่ไม่
เปิดหรอ
แต่ว่าปืนยังไม่
น่าเปิด
drop
อ๋อถ้าไม่มีปืนนี่เปิดไม่คุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่คุ้มครับ
เพราะว่ามันต้องปืนเป็นหลักเลยแล้วปืนต้องดูของแต่งด้วยนะ ว่าถ้าเปิดไหม
อ่ะ
อยู่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอพวกนี้ว่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างปืนเบาอยู่ นี่ให้อาร์มาพีกยิงสู้ระเบิดระเบิดระเบิด ให้อาร์มาพีกสู้เลย
มาแล้วจ้า
<laughs> ตรงนี้เลย
ไหนใครต้องการตัวผม
อยู่ตรงอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้ที่ติ๊กเลย ระวังระเบิดด้วยนะ ไอ้ดูอาร์ตโดนระเบิดตาย
จะให้ผมลงเหรอ
ระวังมันระเบิดมันการมันปาระเบิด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 
เนี่ยผมเนี่ยผม
โอเคโอเค อ่าครับมาดู เทพอาร์ตเราจะยิงแล้วฮะ <laughs> ระวังด้วย
กี่ตัวพี่กี่ตัว
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
จกแตก
ว้ายว้ายโดนโดนโดน
โอ๊ยโอ๊ย <laughs> หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน <laughs> หิวก่อนหิวก่อน เออ
มันมี หลืบเล็กๆมันยิงลอดออกมา
ใช่ใช่อ่ะต้องต้องพีคยิงมันอ่า
พี่อาร์ตแอร์ซอฟเหรอครับเสียงคุ้นๆใช่แล้วครับ
ตัวปลอมครับอันนี้ตัวปลอม อันนี้ตัวปลอม <laughs> ตัวจริงต้องมีทีสิบสามตัวครับ เออ สู้มัน
มุมผมมีดักอยู่ใต้ดิน นี่
ผม
หลังกล่องนี้เลย
เออ
เรียบร้อยดิ
ไป
สวยปิงศูนย์
ไปแล้ว
ศูนย์ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดันให้
สี่ ศูนย์ศูนย์ละศูนย์ละเอ้ยยังยังยังสี่อยู่ยังสี่อยู่ ไปเพื่อนเพื่อนดันได้
เดี๋ยวดันให้
ผมจะซ้าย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  ผมจะตายผมจะตาย
ในห้อง
ว้า กับผมตัวนึง
มันปาระเบิดมาปาระเบิด
เฮ้ยสองตัวสองตัวเลย
โอ้ระวังด้วยเด้อเยอะเด้อ
หน้าหลัง สองตัวนะสองตัวเหลืออยู่
ผมไม่เต็มอ่ะผมพาก่อน
ใส่ก้าลูกขา
ตายอีกตัวหนึง
รีบดันนะครับไม่งั้นเอาคุณอีทไปเล่นแน่
ผมรัก ผมรักษาพยาบาลแป๊บ
ได้ได้
ที่ใต้ไหนอ่ะอ๋อ
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ได้ได้ฝั่งหนึ่งได้มาได้ฝั่งครับ
มันใต้ไปอีกตัวหนึ่งอะ
เอาเรื่องนึง
ลองไซก้า
อยู่ในห้อง
ลูกขา
เออ
ร้ายลบสามสิบ
ยาระวังหน้าพี่
เฉย
ครับผม
แปดอยู่ระวังด้วย
ห้องขวาห้องขวา
โอเคตาย
สวย
สวยครับ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้ววะ สิบสอง
แปดอยู่
สิบหกอยู่ยัง ยังอีกเหรอ
เฮ้ยเสียงเสียงใครมาข้างผมโอ้ยโอ้โหผมร่วงโอ้โหโดนไซก้า
เออเรียบตายละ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 
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
ไม่นะ
ศูนย์โอเค
โอ้
เนี่ยอ่าอย่างน้อยรอบนี้อาร์ตไม่เสียปืน
<laughs>
<laughs> กู้ได้
เดี๋ยวผมไปกู้ศพคุณพี่
ได้ได้ได้กู้ศพอาร์ตให้
อะไรนะพี่
ตัวแรกที่ยิงเลยวะหรือว่ายิงมาเกมอื่นละ
เกมอื่นก็ไม่ได้ยิง
เอ้ยได้ยิงแล้ว
<laughs>
อาร์ตบอกผมได้ยิงแล้วพี่
ไซก้าจุ่มๆเลยเมื่อกี้
<coughs> ปัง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  โหผมว่ามันรอเราสี่ตัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ฝั่งละสอง
เนี่ยรอบนี้อาร์ตได้ยิงแล้วรอบต่อไปอาร์ตต้องได้ออก อ่า
อ่า ค่อยๆพัฒนาไปตาม
<laughs>
step
ใช่
อืม
ออกมาแล้วนี่ปืนที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือปืน Art Airsoft Gun นะครับ
ก็ระเบิดรถอะ
<laughs> แต่รอบนี้เขาได้คืนแล้วครับ
ขอบคุณครับโอ้โหเพิ่ง
สองแสนเจ็ด
อันนี้น่าจะเป็นอีเมลฉบับแรกที่ส่ง item คืนมา
<laughs> เขาไปหมดเลยเกิด
ขากวาดเลย เอ
มา
นี่อาร์ตเปิด
อ
safe ไปเปิด safe อาร์ตข้างหลังไปเดินมา
ทางหลังทางนี้
นี่นี่ safe นี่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 เดินบนกันมา
เฮ้ย มันมัน มันเจอนี่เลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่แล้วเกิดตรงนี้ห้องติด safe ห้องกระสุนห้องเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เคลียร์กันน่ะห้องนี้แหละ
โอ้โหตู้ตู้อย่างโล่ง
<laughs>
สอง
อาร์ตดูทางยาวทางขวาก็ได้นะ
ครับผม
ไม่เจ็ด
อ่า
ไม่รู้จะได้ถึงไหม มีนะพี่มีสุดซอยหลังกล่องมี
ขอคมคม
อุ้ยเห็นเห็นปากกระบอกปืนโผล่
เออขอคมคม
ตาย
อืม
ตาย
ไม่รู้ไม่เห็น
เกือบเกือบ ตาย
เฮ้ยอาร์ตยิงแต่
ไม่รู้ไม่เห็น
เอ้าใครยิงเนี่ยสรุปใครยิงเนี่ย เฮ้ยนี่ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
สองสองนัดไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย
ไม่รู้ไม่ผิด
ไม่คนยิงไม่
ไม่รู้ไม่ผิด
คนยิงไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่คนอยู่ข้างๆบอกตายอ่ะงง <laughs> คุณจะต้องเชื่อใครดีวะเนี่ย
สรุปใครยิง
เออ
<laughs> โอเคนี่แหละตายเน้นๆน่าจะบอท
เออ
อืม
เอาบอทอ่ะ
มันวิ่ง
อืม
อ้าวน่าจะบอทอ้าว
มันวิ่ง มันวิ่งซ้ำทางเดิมไงไม่น่าใช่คนถ้าคนนี่จะโง่มาก
เออรอบนี้ปืนเยอะอยู่อาร์ตเนี่ยรอบนี้น่าเปิดอยู่ก็ถือว่าโอเคไม่ไม่แย่ไม่แย่
อืม
เห็นไหมเห็นห้องไหม
อุ้ยลืมไปเลยงั้นผมเปิดเลยแล้วกัน
<laughs> โอเค เราต้องคุ้มกันอาร์ตนะฮะไม่งั้นปืนที่เหลือจะเป็นปืนเรานะครับ
ห้องนอนเตียงหนึ่ง
ห้องนี้เคลียร์เคลียร์ยัง เคลียร์เคลียร์ห้องนี้เคลียร์เราดูข้างในสุด
Safe safe เคลียร์ครับ
โอเคเคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดห้องนี้เคลียร์หมด
ห้องหมอประตูปิด อ้อ ห้องหมอ
เออ
ด้านบนด้านบนหลังประตูหลังประตูหลังประตู
ปาปาเปิดเฮ้ยไม่ไม่มีห้องมีห้องซ้ายห้องขวา
มีสองห้องมีสองห้อง
ตายตาย ตายสองตายสอง ตายสามตายสาม
สวย
เออ
โอ้โห
ปิงสิบสองอยู่นะปิงสิบสองอยู่นะ
โดนอะไรอ่ะ อุ้ย เอ็ม พี เอส กระสุนแรงอยู่เอ้าเราตายหมดเหรอ
ไม่ไม่เหลือผมกับอาร์ต
โอเค ได้เหรอ
นึกว่าทำคอนเทนต์ เฮ้ยปิงศูนย์แล้ว <laughs> ศูนย์แล้ว
สวย
ศูนย์แล้วอาร์ตเอ้ยยัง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 ขึ้นขึ้นปิงขึ้น
มันดักเงียบเลยเหรอ
ใช่ใช่ แต่เมื่อกี้มันตายแค่สามนะยังอยู่อีกตัวปะวะ
น่าจะ
ขอปาระเบิดเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน ระวังระเบิดนะระเบิดนี้ทะลุห้อง อีกระเบิดอีกลูกหนึ่ง ปาเข้าไปแล้ว
โอ้
โอเค เคลียร์แต่ปิงสี่อยู่นะ อ่าให้เก็บอะไรบ้างครับ แต่ยังไม่เคลียร์ดิเราออกข้างล่างด้วยนะเราต้องดันลงข้างล่างด้วยนะอาร์ต <laughs> ต้องดันละชิบหายละไม่มี
ครับผม
อ่าไม่มีไม่มีนี่ด้วย ไม่มีแดงไม่มีปั๊มฟ้าด้วยทันปะวะ ถ้าเดินไปอะทันถ้าไม่เจอใครอะนะ
แย่ละ
กำลังเดินมาให้เดี๋ยวโยนกระเป๋าเดี๋ยวโยนกระเป๋าโอ้โหบอทเกิด
<laughs>
บอทเกิดแล้วนึง โอ้ แม่ง ไม่เอานะโผล่มาตอนกูจะตายนะโอ้ศพเด้ง เฮียตกใจ
พี่โลก
โอ้ เฮ้ย คน คนยิงบอท
ใช่ใช่ใช่
ตาย ปิงศูนย์ละ ยังไม่ศูนย์
ยังยัง เอาละเฮ้ยศูนย์แล้วพี่ของผมศูนย์แล้ว
เออศูนย์ละศูนย์ละ หรือว่าผม
ยังไงเนี่ยคนเนี้ย
ตัวสุดท้ายแล้วไม่เก็บอะไรแล้วผมเดินละเพราะผมหนึ่งนาทีครึ่ง อาจจะเก็บอะไรก็เก็บเลยจ้า ไปละ นี่มันรอไงมันรอเราแบบ วิธีสุดท้ายเลย
อืม
อืม
โอเคลงมาละ
อ๋อออกตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นผมไปเก็บศพมันแป๊บ
อ่าเก็บไปก่อนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ผมก็นึกว่าไกลอ๋อพี่ก้องเดินไม่ออกใช่ไหมตัวหนักเกิน
ใช่ใช่วิ่งไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้
อุ้ยอุ้ยโดนลูกซองยิง
ย ไปดีกว่า
เอาไปดีกว่าโอเค
เสียงบอดอื้ออึงแล้วกัน
เออบอดเยอะมาก
โนสเต็ป
เรียบร้อย เก้าแสนเก้า
ครับ
โอ้โหเกิดข้างบนเลย้เว้ยรอบนี้
โอ ดูปืนห้องนี้ก่อนเลยอะไรเนี่ย เอ็ม พี เอ็กซ์ แต่งกระโปกหมามาก
อาใช้กระสุนแพงสุดใช่ไหม
ใช่
เออยิงไป
<laughs>
ยิงไปมีเสียงทริงอ่ะเฮ้ยใครยิงกันอ่ะ
อืม เอ็ม พี ห้า
เอ็ม พีห้า
น่ากลัวจังปืนนี้ <laughs> รุดขาได้เลย
ลองรูดขานะ ตอนอาร์ตยิง
เกาะใหญ่ๆแบบนี้
อาร์ตจะมีเสียงชิงอ่ะชิงหกพันชิงแบบจ่ายตังค์อ่ะเสียงแคชเชียร์จ่ายตังค์อ่ะ บึ้งหกพันเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้
โอ้โหดูดูอุ้ยอุ้ย แรงอยู่แรงอยู่บันไดครับบันไดบันได
รายกลางนะครับ
ใช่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  ล็อกไว้เลย
เน็ต
อ่าผมเปิดห้องไว้ด้วยดิ
ไฟเอาไฟไหมพี่ก้องผมไฟฮะจะลองกัน
ได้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  โอ้เกาะเหลือเก้าเลยอ่ะ ไปปาระเบิดเน็ตเน็ต
เน็ต ไม่โดนมันปามุมไหนวะบันไดแดง
ปาระเบิด ปลาใหญ่เลย ผมปาลงไป เกาะผมจะพังแล้วเนี่ยเกาะผมเหลือเหลือเก้าอ่ะ
อู้ แสดงว่าศูนย์ใหญ่นะ
ใช่ใช่ผมวิ่งมาแล้ว
บันไดกลางมีป่ะพี่
ในกลางลงไปละ ยาเป็นไง
มันดันมันดันมาหาอาร์ตปะ
ใช่ใช่มันโผล่มา
เฮ้ย ตรงบันไดกลาง
โอ้ โหตึกประตูเรานะพี่
โอเคโอเคระเบิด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 
โอ้โห เมื่อกี้มันน่าจะตายแล้ว
โอเคโอเค
อาจจะ
ปิดประตูให้ก่อนเดี๋ยวเน็ตมา
ระเบิด อืม เราโดนสองฝั่งนะเนี่ย
อ่าของฮิวทีนึง
อยู่อยู่เหมือนกัน ใส่กระสุนด้วยข้างล่างปะ
มีอะไรวะมีแก๊ส
ใช่ใช่เมื่อกี้มันยิงมันยิงบอท
ตรงไหนอะ
แม่บีเคตัวเนี้ยมัน ที่คิดจากไหนวะ
ระวังระเบิด
ด้านล่างแถว
ข้างล่างปะข้างล่างทางบันไดแดง
อาจจะ
ไม่ก็ตรงช่องช่องบันไดอ่ะบันไดขวา
บันไดกลาง
เนี่ยบันไดตรงเนี้ยเนี่ยบันไดตรงเนี้ยเนี่ยแหละ
ผมเห็น แสงอะไรมันทะลุขึ้นมา
มุมนั้นมันยิงได้อะ ข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเรา
ตายไหม
ใช่ไหมข้างล่างปะใช่ไหม
ใช่ใช่ข้างหลัง
โว้วโว้วโว้ว
ตรงบันไดกลางบันไดกลาง อาตายเลย บันไดกลางบันไดกลางไม่รู้ตายยัง
ว้า
ไหนวะ มาบันไดกลางละ
บันไดบันไดนี้เลยบันไดนี้เลย
ระเบิด
เน็ต
เห็นใคร
เห็นแต่ผมแน่เลย มาบันไดกลางละ
เน็ตคอร์เนอร์
ไม่ไหววะไม่ไหวแล้ววะ
ผมล็อกบันไดแดงให้
เอาเลยครับ
ผมมีเนตอยู่ผมปาบันไดกลาง
ฮะในการคิดเหรอ
ผมผมปาผมปาใส่มัน
เฮ้ยมันปั๊มยาอยู่ด้านล่าง
ทราบเน็ต ทะลุ ไปกิน
ตายปะ
ผมเล่นบันไดแดง
เพลรอบ ได้ได้เดี๋ยวดันกินเพลรอบเดี๋ยวรอบหนึ่งเดี๋ยวดันละ
ขอกินเพลเหมือนกัน
ตาย ตายไหม
ไม่ตาย
อยู่ไหนวะ
เข้าไปห้องห้องเกิดอะ
โอเคผมตามอยู่
ตรงนี้ ผมเจ็บผมเจ็บ
พี่ก้องโอเคตายหนึ่งครับตายหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าว โอเคตกใจดีหันมายิงผมเฉยเลย
ตรง
เอ้ยตัวนี้ที่ว่าที่อาร์ตยิงได้นี่ ใช่ปะอาร์ตได้ซอฟป่ะเฮ้ยนี่อาร์ตยิงได้ตัวนี้
อ่าว่าแล้วกลางอกอยู่แล้วระเบิดมันก็ปลิวมาพอดี
อ่านี่ห้า
แลกกัน
และนี่ก็คือ เอส เจ ของอาร์ตรอบที่สอง
<laughs>
<laughs> สี่แสนหนึ่ง อาร์ตมาเปิดเซฟ ผมเชื่อว่าอาร์ต
ล็อกขวา
ไปเปิดประตูแล้ว
ถามอยู่ครับ
อ่าเข้าไปเลยโอเคผมล็อกยาวให้
ตาเอ๋โห เห็นทิชชู่วางบนตู้เซฟแล้วใจคอไม่ดี
โอ้โหชาร์จกันแล้วโอ้
อืม
คนเหรอ
ใช่ชาร์จกันแล้วเสียงคน
เอพีห้าน่ากลัวมาก
คน เอ็ม พี ห้า อีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอาร์ตมาจัดการให้อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ทาง
ตายตัวครับ
เอ้ยเอาว่ะมันเป็นทางยาวไอ้อาร์ตอาร์ตเผื่อช่วยได้มาแล้วอาร์ตจะยิงแล้ว รอฟังเสียง เอส เจ เลย
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
โอ้โหออกมาแล้วออกมาแล้ว
บอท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  <laughs> โอเค
โอเคตกใจ ไอเรากำลังเพ่งทางไกลอยู่
ได้ได้
ไป ดูหลังให้ไป
พี่อาร์ตมองประตูให้หน่อยได้ไหม
พากัน
มองประตูเลยล็อกประตูเลย
พากันดันเลย
ครับผม
พากันดันเลยดูหลังให้ กระจกเพิ่งซ่อมมากระจกแตกอีกแล้ว
ในห้องในห้อง ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ในห้องในห้องยิงกดอยู่
โอ้
ตายปะวะผมโดนหัวผมโดนหัว
เหมือนตายนะเหมือนตายนะ
ขอปาเบิดขอปาเบิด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 
มีปีห้าด้วยนะมีปีห้าด้วยนะ
เอพีห้าด้วยเหรอ
ไม่รู้ที่ไหนอ่ะแต่ได้ยิน
หรอ
ติงเดือสี่ เอ็มหนึ่งศูนย์ระวัง
อ๋อเออใช่ใช่
โอ้ไกลมากไกลมากไกลมากฝั่งตรงข้ามฝั่งฝั่งหน้ารถถังรถถังขวา
รถถังเลยปะ
ตรงนี้เลย
เออ
เฮ้ยอาร์ตดูข้างหลัง
เฮ้ยหลังคนมา
บอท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  โอ้ยบอทเยอะจังวะ มันวิ่งขึ้นข้างบนเหรอ หึ
มีศพอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
ตายตายได้ไงวะ
อ้าว
เอา
พี่ก้องไม่ได้ยิงเหรอ
ฮะ
เอา
พี่ก้องไม่ได้ยิงเหรอ
พี่ก้องยิงไม่เหรอ
ศพตรงรถถังอ่ะ
พี่ก้องยิงไม่เหรอ
รถฮะโดนเหรอไม่รู้
นี่มีศพอยู่ทางเข้าปากทางไอ้บันไดแดงเลยพี่ใช่ปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเนี่ยเอาเดิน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 เคลียร์ฮะเราเดินเคลียร์ฮะ
ดูชื่อเดี๋ยวก็รู้ นี่มองอยู่
ว้ายกดผิดควิกโตรเฉย
ยังมีคนโยน เอาหมวกคนเอาหมวกคนโยนมาดิ
ยิง เอ้ยเอาไปยิงเลยพี่ ในแม็กแม็กแรกเลย ฆ่ามันให้หมด
ตายปะ
ตายครับตาย
โอเค
รอพรุ่งนี้พี่ก็ได้กลับไปมีตัวเองสักที
อุ้ยเจ็ด ซี เอ็น แต่แต่งเท่มากเลย เป็นดำแม่มเลย
อืมใส่ของมาแบบ
โอเค ไว้หนึ่งตี <laughs> ก็ไอหนึ่งหนึ่งศูนย์ตายครับเรียบร้อย
โอเค
ตายตัวหนึ่งคนหรือบอทวะ มันจะคน
โอเคยาใหญ่ผ่าใหญ่ด้วย
เอฟหกสองในกระเป๋าอ่ะ
เห็นละ
กู้ให้น้องชาย
ไม่ต้องกู้พี่เอาไปมันเอาไปฆ่าใช้ให้หมดกระสุนอะใช้ให้หมด
หยิบมาเกือบหมดแล้ว
ไอ้เกาะไงเสื้อเกาะอะ
อ๋อ
อยู่ที่ผมเนี่ย
ฟาวแต่งดีนะ
โอเค
ฟาวแต่งนิ่งที่สุดในเกมแล้วมั้ง
ท่อแดงอ่ะ
ใช่
บอกนะ
ท่อแดงเลย
ตา
อาร์ใส่เกาะอาร์ใส่เกาะอะไร
กระบอกเกือบแล้ว
ตา
มาเกาะสามปะ
ตาเดียวเลิก
หรือสี่
ก็อะไรไม่สี่ครับสี่สี่
เฮ้ยอาร์ตเอาเกาะนี้ไปใส่เลยนี่เกาะเพื่อน นี่ เอาไปใส่เลยมงหมวกมันอะ
ตอบเลย
เนี่ยใส่ให้หมดเลย
ตัวพี่อะเป็นรถถังอะ
เนี่ยใส่แล้วอาร์ตจะกลายเป็นรถถังเลย
ถ้าพี่ไม่โดน
ดูให้หน่อยนะ
โอ้โหโดนโดนโคตรไวอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เอ็มอะไรปืนเลยวะ
กล้องใช่ไหม
ฮะ ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยบทเกิดอีก
เอาบอดเกิดโถเอ้ย
บทเกิดอีกไว้เหรอ อ้าตีตี
บอกแล้วพี่ก้องตายบอดไปแล้ว
เออ อาชุบว่ะ
ที่มันเดินผ่านไม่รู้ผมยิงมันตายไหม
ถ้ามันไม่ใช่กอหกมันก็ตายอ่ะ
มาในกลางตรงนี้ Enemy down.
อ๋อ
ศูนย์ยังครับปิงศูนย์ยัง
น่าจะเหลือตัวนั้นตัวนั้น
ฮิวก่อน
แต่บอกอยู่ โอเค
แต่ผมแต่ผมไม่โดนอะไรเลยโดนแต่ขากับแขนล้วนๆไม่โดนอื่นเลย เกาะไม่โดนสักนัดเลยอ่ะ แต่มันยังสี่อยู่ไงถ้าถ้ามันตายก็อาจจะศูนย์นะไม่มั่นใจ เดี๋ยวลองเดินไปดูจะโดนลูดหรือไม่ในกู ไม่มีศพนะอาร์ตยิงตรงไหนบันไดเหรอ
ว้าวว้าวว้าวซ้ายโผล่ครับ
เห็นละ ตาย ศูนย์ละ
ไปครับ
เฮ้อ เคลียร์ของครับศูนย์ละ <laughs> โอ้โหแม่งเล่นอะไร
พี่ก้องพี่ก้องยิงตัวไหนตาย
ตัวเมื่อกี้ข้างหน้าน่ะแหละมันมันมันเดินมาอยู่หลังกล่องน่าจะกล็อกแน่เลยทรงนี้
ใช่
กล็อกใช่ไหม
สวยครับ
ใช่เบล
โอ้แต่มันยิงระยะนั้นมันคุมอยู่เหรอวะ
กร็อกใช่ไหมพี่
เออ
ใช่เลย
เฮ้ยมัน
ไม่เล่นจนค่ำแล้วหรือเปล่าพี่
เอออาจจะแบบ
มันไกลมันไกลมากนะ รถถังก็วิ่งใส่ไงรถถังแล้วอะ <laughs>
<laughs>
ถังก็วิ่งใส่แล้วตายเลยไง หกแสนเก้า คิวเก้าคิวสอง
รถถังโยนเกม
รถถังสุดจัด โอเคครับวันนี้ก็สนุกสนานกันไปแต่วันนี้ได้เล่นกับ Art Airsoft กันด้วยนะใครที่มาดูวันนี้ก็น่าจะ เป็นผลพวงที่ดีเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นอาร์ตเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดไปลงช่องนะครับผม